กันชนหน้าค่ะ กันชนหน้าเป็นกันชนหน้าเหล็กของ Outlander ทั้งเซตนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกไฟหรี่ไฟเลี้ยวให้ด้วยค่ะ ล้อแม็กเป็นขอบ 20 ลายมาเวลขีดแดงนะคะ ยางเป็นของ Crossrader ค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 R 20 ค่ะ จอกลาง 10 นิ้ว Sync 4A เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ให้ด้วยนะคะ และสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง On Ford 789 นะคะ วันนี้เราอยู่กับรถหล่อๆ คันนี้นะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตขับ 4 สีดำค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,59,000 บาทนะคะ มาพร้อมชุดแต่ง Outlander รอบคันแบบหล่อๆ จัดเต็มค่ะ ยกสูง 2 นิ้ว เปลี่ยนปีกนกปรับองศาของโยง เปลี่ยนโช้คของ Profender ปรับ 8 ระดับ ล้อแม็กขอบ 20 ลายมาเวลขีดแดงค่ะ ยางเป็นของ Crossrader นะคะ มาพร้อมสติกเกอร์ลายเขี้ยวดาบแบบหล่อๆ กันเลยทีเดียวค่ะ เรามาชมความหล่อจากด้านหน้ากันเลยนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงหน้าค่ะ ฝากระโปรงหน้านะคะ ลูกค้าติดเพิ่มเติม สกู๊ปทรงฟิปนะคะ เป็นสี two-tone นะคะดำตัดแดงค่ะ รูปสัตว์นะคะ เป็นรูปม้ามัดแตงสีแดงนะคะ สังเกตตรงนี้ค่ะ พี่ๆเลือกได้ถึง 3 แบบเลยค่ะ มีม้า มีแรด มีกระทิง ส่วนสี เลือกสีได้ตามใจชอบเช่นกันค่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้ายอดฮิต Raptor V6 ตัวหนังสือ Ford FORD นะคะ ตัดขอบสีแดงเพื่อตัดกับตัวรถให้มีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟสีค่ะ ไฟสีเป็น ไฟสี 3 จุดนะคะ เลือกสีได้เลย สีแดง สีขาวเลือกได้ตามใจชอบนะคะ ส่วนไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED C Cam ออนติดครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านเพื่อเพิ่มมิติกับตัวรถนะคะ กันชนหน้าค่ะ กันชนหน้าเป็นกันชนหน้าเหล็กของ Outlander ทั้งเซตนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกไฟหรี่ไฟเลี้ยวให้ด้วยค่ะ ส่วนห่วงโอเมก้าค่ะ ห่วงโอเมก้า 2 ห่วงเป็นสีแดงลูกค้าเลือกสีได้ตามใจชอบเช่นกันนะคะ ใช้งานได้จริงลากจูงถึง 3.5 ตันกันเลยทีเดียว สังเกตตรงด้านล่างนะคะ สีแดงตรงนี้ค่ะ เขาจะมาพร้อมชุดกันชนหน้านะคะ เป็นแข้งกันกระแทกค่ะ สีแดงหรือพี่ๆไม่ชอบเลือกสีได้เลยค่ะ มาดูตรงส่วนของด้านข้างนะคะ เริ่มจากซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อเป็นสีดำด้าน 6 นิ้วเป็นแบบ มีหมดเงินนะคะ พี่ๆเลือกได้ตามใจชอบเช่นกัน มาดูส่วนของช่วงล่าง ช่วงล่างคันนี้ยกสูง 2 นิ้ว เปลี่ยนปีกนกปรับองศาของโยงทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนปีกนกเพื่อปรับองศาการกินหน้ายางยืดอายุการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เปลี่ยนโช้คเป็นของ Profender ปรับ 8 ระดับค่ะ ส่วนล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กเป็นขอบ 20 ลายมาเวลขีดแดงนะคะ ยางเป็นของ Crossrader ค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 R20 ค่ะ แก้มข้างนะคะ แก้มข้างเป็นแบบสีดำด้านค่ะ มีตัดขอบสีเทากาไฟ มีสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบตรงนี้นะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร กระจกข้างสังเกตกระจกข้างของรุ่นสปอร์ตนะคะ เขาจะเป็นสีเทากาไฟค่ะ มีไฟเลี้ยวซ้ายขวาให้ด้วย ข้างบนหลังคาค่ะ ลูกค้าติด solar roof หลังคานะคะ เป็นของ Outlander เช่นกันเรียกได้ว่าแต่งหล่อจัดเต็มพร้อมชุดแต่ง Outlander นะคะ ติดเพิ่มเติมคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเบ้ากันรอยทั้ง 4 ด้านให้เป็นแบบสีดำด้านค่ะ พี่ๆสังเกตเห็นไหมคะ รอบคันเขาลูกค้าเลือกสติกเกอร์ แบบเป็นลายเขี้ยวดาบนะคะ ก็คือแบบกำลังยอดฮิตเลยอย่างหล่อจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ บันไดข้างมาจากโรงงานเป็นสีดำด้านนะคะ มีร่องระบายกันลื่นให้ด้วย ส่วนกระบะท้ายค่ะ กระบะท้าย roll bar ก็ยังเป็นของ Outlander เช่นกันค่ะ ตรงนี้เนาะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander แบบแขนยาวจงสุดตรงนี้ค่ะ โอเค ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED นะคะ ออนก็จะมีติดเพิ่มเติม ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนฝากระบะท้ายสังเกตฝากระบะท้ายสำหรับรุ่นสปอร์ตขึ้นไปเขาจะเป็นระบบ Easy Lift เนาะแบบผ่อนแรงก็จะเบาน้ำหนักเบายกง่าย ออนติดเพิ่มเติม ครอบฝากระบะท้าย แบบดำด้านตัวหนังสือ Ford FORD ตัดขอบสีแดงเพื่อตัดกับตัวรถเว้าโลโก้ตรงนี้เนาะจะมีกล้องข้างหลังให้ด้วยนะคะ เพิ่มเติมตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger ให้ด้วยนะคะ เป็นสีแดงเช่นกัน ส่วนกันชนท้ายก็ยังเป็นของ Outlander อีกเช่นกันนะคะ ก็จะมีห่วงลากจูงตรงนี้สีแดงเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะ เริ่มจากห้องผู้โดยสารนะคะ ห้องผู้โดยสารก็จะกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ นั่งสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น มีแอร์ให้สำหรับห้องผู้โดยสารปรับทิศทางองศาของแอร์ให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านหน้าคนขับค่ะ ด้านหน้าคนขับแผงประตูรุ่นสปอร์ตเขาจะหุ้มด้วยหนังมาจากโรงงานนะคะ เดินด้ายสีเทาๆตรงนี้ แล้วที่เปิดปิดจับประตูรุ่น Next Gen เขาก็จะอยู่ช่วงนี้นะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล็อกเปิดปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้าล็อกออโต้ให้ค่ะ ปุ่มเปิดปิดล็อกประตูและฝาถังน้ำมันนะคะ แอร์ค่ะ แอร์เป็นทรงรังผึ้งที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นระบายความเย็นได้มากยิ่งขึ้น พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% มีปุ่ม multifunction ให้นะคะ ปุ่มควบคุมตรงนี้ จอเรือนไมล์8นิ้วค่ะ จอกลาง 10 นิ้ว Sync 4A เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ให้ด้วยนะคะ และข้างล่างค่ะเขาจะมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ไร้สายหรือที่เรียกกันว่า Wireless Charger แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB และ Type C ให้ด้วยค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปรับโหมดการขับขี่ขับ 2 ขับ 4 ได้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะแต่เบรกยังเป็นแบบก้านชักเบรกมืออยู่นะคะ เบาะค่ะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเป็นเอกลักษณ์ของสปอร์ตนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถหล่อๆคันนี้นะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตขับ 4 ค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,59,000 บาทนะคะ หากพี่ๆท่านไหนอยากได้หล่อๆแบบนี้ สามารถโทรสอบถามตามเบอร์โทรที่วิ่งอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ 0819939524 0819939524 ออนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องออนฟอร์ด789 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ